โอเค ข้อต่อไปนะ จากข้อมูล เก้า สอง สอง หก หนึ่ง จากข้อมูลข้างต้นจงหาค่าเฉลี่ยและค่ามัธยฐานตามลำดับนะครับ มีให้โจทย์ให้เลือกก็คือ ค่าเฉลี่ยเท่ากับสี่ ค่ามัธยฐานเท่ากับสองค่าเฉลี่ยเท่ากับห้าค่ามัธยฐานเท่ากับ สี่ค่าเฉลี่ยเท่ากับสี่ค่ามัธยฐานเท่ากับห้าค่าเฉลี่ยห้าค่ามัธยฐานเท่ากับสิบ ดูนะครับน้องว่า ตอบข้อไหนกันนะครับ เฉลยก่อนนะครับเฉลยก่อน ก็คือ ข้อนี้นะครับ โอเคคิดยังไงนะครับน้อง ดูกันเลยนะครับก่อนอื่นน้องต้องเข้าใจ คำว่าค่าเฉลี่ยก่อน ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเท่ากับอะไร ค่าเฉลี่ยก็คือ ผลรวมของ ข้อมูล ทั้งหมด นะ หารด้วยกับ จำนวน ของข้อมูล โอเค แล้วก็ ค่า ค่ามัธยฐาน คือ ค่ากลาง ของข้อมูล เมื่อ เรียง จาก จากน้อย ไปมาก โอเค เรามาดูค่าเฉลี่ยก่อนนะค่าเฉลี่ย ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดเท่ากับอะไร ข้อมูลของเราคืออะไรบ้างเก้า สอง สอง หนึ่ง เก้า สอง สอง หก หนึ่งนะเอามาบวกกันเลยผลรวมของข้อมูล เก้าบวกสองบวกสองบวกหก บวกหนึ่ง แล้วจำนวนของข้อมูลคือ ข้อมูลมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหารห้า เท่ากับเท่าไหร่ บวกกัน เก้า สิบ สิบสี่ ยี่สิบ ห้าหารห้า เท่ากับเท่าไหร่ สี่ ค่าเฉลี่ยเท่ากับสี่ ค่ามัธยฐาน เรียงจากน้อยไปหน้า จากชุดข้อมูลของเรามี เก้า สอง สอง หก หนึ่งเรียงจากน้อยบ้างก็จะเรียงได้ว่า หนึ่ง สอง สอง หก เก้า เมื่อกี้พี่พูดผิดนะ เก้า สอง สอง หก หนึ่งโอเค เรียงไป ค่ากลางข้อมูล ก็คือจะมีเลข หนึ่ง เลข สอง สองแล้วก็เลขหก ก็เก้าอ่าพอเรียงเสร็จแล้วจะดูว่าค่ากลางของข้อมูลคือค่าไหน ค่ากลางของข้อมูลก็คือค่านี้นะ ตรงกลางของข้อมูล โอเคดังนั้น ตอบก็คือค่าเฉลี่ยเท่ากับสี่ นะครับแล้วก็ ค่า มัธยค่ามัธยฐานเท่ากับสองตอบข้อนี้นะ โอเค ฝากน้องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับนะครับขอบคุณครับ